สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกันย์ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโรต์ทุกท่านนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะ ราศีกันย์ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับตัวเราบ้าง ส่วนใครที่มีคำถามนะครับ สามารถส่งคำถามมาได้นะ ที่ Facebook อ่า Facebook โดยตรงเลย Facebook แล้วก็ Inbox Message ข้อความมา ช่องทางติดต่อ Facebook มีมีให้อยู่ในลิงก์อยู่แล้วนะ อ่า ลองตามหาดูนะ ไม่ยากไม่ยาก ข้อมูลชัดเจน โอเค ราศีกันย์ อ่ะ เดี๋ยวเรา ขอ เดี๋ยวผมขอสับ หกครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค ผมเอาตั้งแต่ใบนี้เลยนะ แล้วผมไล่ไปเลยนะ สิบสองใบ นะ ลองดู ลองดูเป็นยังไงบ้าง โอ้โห เดี๋ยวฟันขึ้นมาเลย อ่ะ ราชาดาบ สี่ดาบขึ้นมา อ่า ราศีกันนะ โอเค เนี่ย สี่ดาบ เอ้ย เก้าดาบกับเก้าถ้วยเนี่ย พักผ่อนไม่เพียงพอ บอกพักผ่อนไม่เพียงพอ ทำงานหนัก เครียด เครียดอดนอนหรือเปล่า เครียดแล้วอดนอน หรือว่าเครียดเพราะป่วย อืม ทำงานหนักนะช่วงนี้เพราะว่างานกำลังไปได้ดีอ่ะ กำลังขยายสาขากำลัง กำลังเติบโต อือฮึ มีการลงทุนเยอะนะ การลงทุนแล้วก็ เหมือนต้องแบบว่าต้อง เฉือนเนื้อออกไปบ้างนะ อ่า โอเค เก้าถ้วยอ่ะ เก้าถ้วยเป็นลักษณะเหมือนแบบ มุ่งหน้าตั้งใจ ไม่สน ไม่สนเรื่องความรัก ไม่สนเรื่องอะไรแล้ว อ่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะให้ระวัง แปดถ้วยแปดถ้วยแปดถ้วยคืออะไรให้ระวังเรื่องการถูก cancel อ่า สิ่งที่เคยดูมานะสิ่งที่เคยเรียนรู้มาบอกว่า ลักษณะของ แปดถ้วยอ่ะ แปดถ้วยคือมันเป็นลักษณะของการ cancel การไม่เอาการถูกทิ้งการไม่สนใจ อ่ะอันนี้เราก็ระวังไว้เราก็ดูเป็นเป็นไพ่ไพ่ใบๆไป ไพ่เขาก็จะ แนะนำอะไรมาเราอ่านอะไรเจอเราอ่านแบบไหนได้เราก็ลองอ่านดู โอเค เนี่ยแปดถ้วย แต่แต่ผมมองนะหนึ่งหนึ่งเรื่องแหละก็คือ ระวังถูก cancel อ่ะคำนี้คำนี้ติต่างไว้ในโน้ตไว้โน้ตไว้โน้ตไว้ว่าให้ระวัง แต่มันมี The Sun The Sun ขึ้นมาเนี่ย ความสำเร็จ อ่ะมันมีเรื่องของความสำเร็จความสดใสความร่าเริงนี่คือ keyword แต่มองดูแล้ว คุณเห็นแนวทางคุณรู้ว่าคุณจะจัดการยังไง มันมีเรื่องของความสำเร็จเข้ามาแล้วแปดถ้วย เป็นการบ่งบอกว่าคุณมีความตั้งใจที่จะทำอย่างนี้มาก อ่าคำว่า The Sun แปดถ้วยเนี่ยลักษณะเหมือนคุณรู้บางสิ่งบางอย่างแล้วคุณกำลังมุ่งหน้า ตั้งตาที่จะทำสิ่งนั้นให้มันสำเร็จทำด้วยความตั้งใจราศีกันย์ อ่าแต่ด้วยความทำที่มันตั้งใจเนี่ยด้วยความตั้งใจด้วยความมุ่งมั่นเนี่ย ราศีกันย์มีเรื่องของความเครียดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ มีอาการนอนไม่หลับ นอนไม่เพียงพอเหมือนกัน อ่าหรือคุณต้องเตรียมความพร้อมอะไรหลายๆอย่างอ่ะคือเหมือนแบบว่าคุณต้องดึกดึกดื่นๆต้องมานั่งจัดเตรียมเอกสารจัดเตรียมรายงานจัดทำ present โปรเจกต์ใหญ่ นอนไม่ได้ โปรเจกต์เร่งด่วนต้องรีบทำ อ่าอันนี้มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ไม่ได้หลับไม่ได้นอนอดหลับอดนอน กำลังบางคนบางท่านเนี่ยกำลังดูคลิปเนี่ยอาจกำลังจะทำ present อยู่ใน อยู่ไปในตัวเลยก็ได้นะนั่งทำ present ระหว่างรอ render ระหว่างรออะไรสักอย่างก็นั่งดูคลิปดูดวงไป อ่า กลางคืนไม่ได้นอนนะกลางคืนไม่ได้นอนทำงานบางคนนี่ทำได้ถึงหามรุ่งหามค่ำบางคนทำถึงเช้า บางคนบางท่านมีเกณฑ์ไม่ได้นอน อ่าสว่างยันตาเลยเขาเรียกว่าอะไรนะสว่างคาตา อันนี้มีความเป็นไปได้ ภาระที่รับผิดชอบมาอาจจะจบสิ้นแล้วนะภาระที่เราเคยแบกรับผิดชอบภาระที่เราต้องเข้าไปไกล่เกลี่ย ภาระที่เราต้อง เลี้ยงดูดูแลอุปการะอ่า มันก็เหนื่อยอยู่เหนื่อยอยู่แต่มีทิศทางที่จะจบและคลี่คลาย อ่าแต่ภาระนั้น มันอาจจะมีกลับมาอีกก็ได้นะสิบไม้แล้วก็เป็นหนึ่งไม้ ถ้ามองเรื่องภาระก่อนเราเอาเอา keyword คำว่าภาระ ภาระเก่าก็ยังมีแล้วอาจจะมีภาระใหม่เข้ามาอีกก็ได้ อันเนี้ยแปลได้อย่างนี้ งานเก่าที่เคยทำโหงานมันก็เยอะอยู่แล้วดันมีงานใหม่เข้ามาอีกราศีกันย์ช่วงนี้บ่นอุบเลยนะ แต่ แต่ ราชาเหรียญโผล่ขึ้นมา งานหนักแค่ไหนเหนื่อยแค่ไหนอดรอมอดนอนแค่ไหนผลตอบแทนมันคุ้มค่าเสมอ ราชาเหรียญเงินเป็นถุงเป็นถัง งานนี้งานโปรเจกต์ใหญ่เงินต้องใหญ่ตามมาด้วย ไม่ใช่ว่าทำงานแล้วไม่ได้เงินมันมีไพ่เหรียญขึ้นมา ขึ้นมาแค่ใบเดียว แต่เป็นราชาเหรียญ สูงสุดแล้วได้เงินเป็นกอบเป็นกำเงินก้อนโปรเจกต์เนี้ย อ่ะ หลักล้าน สำหรับคนที่ทำโครงการนะสิบล้านขึ้น อ่า บางคนบางท่านยังไม่ได้ทำโปรเจกต์เป็นหลักสิบล้านหลักร้อยล้านเงินหมื่นเงินแสนได้ได้แน่นอน เออไม่ต่ำกว่าไม่ต่ำกว่าหมื่นอะ ได้แน่นอน เหนื่อยก่อน สบายทีหลังเนี่ยเหนื่อยก่อนเหนื่อยมากเหนื่อยนอนไม่หลับแต่สุดท้ายคุณก็ได้มาสังสรรค์ฉลองความสำเร็จ เพราะฉะนั้น งานที่คุณคิดงานที่คุณทำทำอยู่ทำให้ดี คุณรู้แล้วว่ามันมีได้เงินได้ความสำเร็จเพราะฉะนั้นมุ่งหน้าตั้งใจทำเต็มที่ ตัวเนี้ยบ่งบอกแล้วคุณไม่สนใจอะไรละฉันจะทำฉันมุ่งหน้าฉันรู้แล้วอดหลับอดนอนยังไง เห็นโอกาสเห็นจังหวะเห็นทิศทางในอนาคต อ่า เหนื่อยปวดหัวเครียด เหนื่อยปวดหัวเครียดนอนไม่หลับแต่ตัวเนี้ยมันเหมือนว่า นักเรียนศึกษาดูนะ Hangman Hangman คือยอมเสียสละอุทิศกอตนก่อนที่จะประสบความสำเร็จ เหนื่อยก่อนประสบความสำเร็จยอมเสียแลกมาด้วยเวลา แลกมาด้วยเวลาการอดหลับอดนอนแต่ปลายทางแล้วคือความสำเร็จ อืม เตรียมไว้เลยเตรียมไว้เลยแล้วมีงานฉลองใหญ่แน่นอนราศีกันย์ งานที่ตัวเองทำขยับขยายในงานที่ทำอะไรเงี้ย คุณทำคนเดียวเองทั้งหมดทั้งหมดจริงๆทั้งหมดไม่ได้แบ่งงานให้ใครเลยงานหนักงานเหนื่อยงานจำเป็นต้องรับผิดชอบ อืมแต่ด้วยว่าคุณเองเป็นคนรับผิดชอบงานเนี่ย อืมอยากจะทำเองทั้งหมดอยากจะดูแลทั้งหมดปล่อยวางไม่ได้ ควบคุมดูแลเองอะไรเองทุกขั้นตอนนี้คุณต้องมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนของการผลิตทุกขั้นตอนของการทำงาน แต่ผลตอบแทนมันดีอยู่แล้วผลตอบแทนละคิงเหรียญเนี่ย ผลตอบแทนดี แต่คุณต้องกล้าตัดสินใจหน่อยนะราศีกันนะคุณต้องเด็ดขาดนิดหนึ่ง เออคุณอาจจะเครียดกับโปรเจกต์นี้ในการประชุมประชุมอะไรเงี้ย คุณอาจจะต้องดูขมึงเขาเรียกว่าดูเคร่งเครียดดูเคร่งขรึม ดูไว้ดูให้เป็นที่น่าไว้วางใจ อ่าแต่คุณก็มีความเครียดเล็กๆแฝงอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะ ในเป็นเป็นเพราะสภาวะที่คุณต้องโชว์ ต้องโชว์ฝีมือต้องตัดสินใจ งานมันมีงานมันมีเรื่องให้เราต้องแสดงวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่ อ่า จะมาเล่นเป็นเด็กๆไม่ได้มันต้องมีความฐานะเป็นผู้ใหญ่เพราะว่าทั้งคิงเหรียญกับคิงดาบขึ้นมาเนี่ย คุณนะเป็นหัวโจกของแก๊ง เป็นหัวโจกของกลุ่มเป็นหัวหน้าห้องหัวหน้ากลุ่มหัวหน้างานเนี่ยเป็นไพ่หัวหน้าแล้วไม่ใช่ไพ่พนักงานตอกต่อยธรรมดา โอเค ถ้าเป็นเรื่องความรัก คุณอาจจะได้พบรักกับคนที่อายุน้อยกว่า และอาจจะมีปากเสียงกันทะเลาะกัน ไม่เข้าใจกันถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับคุณอาจจะกังวลว่าเขาเจ้าชู้ อ่ากังวลว่าเขาเจ้าชู้ไหมมีมือที่สามไหมทั้งทั้งที่ความจริงแล้วเขาอาจจะทำงานเพื่อคุณอยู่ก็ได้แต่คุณเอง ยังไม่ได้ทันได้คุยไงเออติต่างไปว่าทำไมเขาไม่โทรหาทำไมเขาไม่มาหาเราทำไมไม่คุยกับเราทำไมเงียบไป อ่าเพราะว่าไพ่ขึ้นมาว่า สิบไม้หนึ่งไม้มันมีเรื่องงานเข้ามาแต่คุณเองก็กังวลว่าเขาจะไปมีมือที่สามหรือ ที่เขาหายไปเขาอาจจะไปปาร์ตี้กับใครหรือเปล่าไปเปย์ใครอยู่หรือเปล่าคุณก็เลยอาจจะรู้สึกผิดหวังเล็กๆแน่มันเป็นความรักมันเป็นแบบนี้เลย สไตล์ความรักของชาวราศีกัน แต่มันมีปากเสียงไพ่ตัวนี้คือปากเสียงแล้วงอนกันนะปากเสียงแล้วงอนกันนะเรื่องที่เขาอาจจะเจ้าชู้ คุณคิดว่าเขาคบคนอื่นหลายๆคน เราไม่ผมไม่แน่ใจว่าคุณเป็นคนใหม่หรือเปล่าหรือตัวเขาเองก็มีคนใหม่ผมไม่รู้ว่าคุณน่ะราศีกันตอนนี้คุณอยู่สถานะไหน แต่คุณเข้าใจว่าแฟนคุณ มีคนอื่นเจ้าชู้มีเป็นมือที่สาม เครียดกับเรื่องนี้มากมีคนมาตอแย อ่า ดูแล้วเหมือนเขาจะไปเปไปเที่ยวอะไรเงี้ยไม่สนใจคุณ อ่ะอันนี้ก็เป็นไปได้กังวลเรื่องความรักถ้าเรามองในแง่ของความรักนะ อ่าบางคนบางท่านนี่ ในขณะที่ดูคลิปนี้อาจจะจมอยู่ในที่นอนอยู่ก็ได้นะกำลังคิดถึงเรื่องเขาอยู่ ยัง move on ออกจากชีวิต จากเขาไม่ได้ทะเลาะกันมาทะเลาะเสร็จปุ๊บด้วยความมีอีโก้ไงก็เลยกลับมานั่งร้องไห้แล้วก็นึกถึงอดีตวันวาน ประมาณนี้ประมาณนี้กำลังเช็ดน้ำตาอยู่แต่คุณก็ตัดสินใจแล้วว่าคุณอาจจะต้องเดินออกจากเขาถ้าเป็นความรักนะเนี่ย เริ่มต้นด้วยความสดใส แต่มันมีอันตรายอยู่สดใสจริงแต่มันมันอาจจะมีพลาดได้แต่สุดท้ายแล้วเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะคุณจะไม่เอาเลยคุณทิ้งเลย ละทิ้งนี่ไง keyword ของตัวนี้คือละทิ้งถ้าในมุมมองความรักนะอ่าละทิ้ง อาจจะไปเจอคนเจ้าชู้อ่ะแล้วคุณไม่ไม่สบายใจ อืม เหมือนเขาจะไม่เข้าใจคุณด้วยนะตัวนี้นะ ราชาดาบ ดูไม่ค่อยเขาเขาแข็งแข็งเขาเป็นคนไม่ค่อยนั่น แล้วคุณเองก็งอนเพราะเขาไม่ใช่คนโรแมนติก เขาไม่ใช่คนโรแมนติกแต่เขาสายเปย์ อืม โอเคละถ้าเป็นความรักมือที่สามแต่ถ้าเป็นเรื่องงานอะ มันเหมือนว่าราศีกันย์จะผิดหวังจากความรักแต่คุณมีความโชคดีเรื่องงาน งานกำลังไปที่สวยเลย แต่มันมาพลาดตรงที่มีความรักนี่แหละทำให้คุณทำงานได้ไม่เต็มที่ อืม บางคนยังไม่ได้นอนเลยนะบางคนนะไม่ได้นอนเลยอะที่ไม่ได้นอนเพราะคิดแต่เรื่องเขาอะ ถึงเวลาคิดไปคิดมาอ้าวเช้าพอดีแต่งตัวไปทำงานต่อเลยสลึมสลือสลัมสไลไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วก็ไปทำงาน มีการจะไปต่อปาร์ตี้ด้วยซ้ำไป hang out ใช่ป่ะเขาเรียกว่า hang out ใช่ไหม อ่าไปปาร์ตี้สละโสดมีนะ บางคนบางท่าน ไปปาร์ตี้สละโสดไหนๆมีมือที่สามแล้วก็ไปเลยเชิญเลยฉันก็จะไปหาของฉันมั่ง <laughs> ถ้าเป็นความรักเจอคนใหม่คุณมีโอกาสเจอคนใหม่ถ้าเป็นเรื่องงานถ้าคุณผิดหวังกับงานเก่าคุณได้งานใหม่ งานที่มันลำบากงานที่มันแย่ๆคุณไม่เอาแล้วมันมีความรักทิ้ง ทิ้งของเก่าได้ของใหม่ แต่แต่แต่ราศีกันเนี่ยให้ดูเรื่องสุขภาพหน่อยนะสุขภาพคุณอดหลับอดนอนมันแย่ไม่ได้นอนแล้ว มันจะทำให้หัวใจคุณหวิวหวิวอะถ้าคุณรู้สึกว่าเหนื่อยที่หัวใจนะเหนื่อยไหมอาการเหนื่อยคือ เหมือนเหมือนใจมันหวิวอะเพราะอดหลับอดนอนอันนี้ให้ระวังแล้วก็มีโรคเครียดมีไมเกรนขึ้นด้วย บางคนบางท่านถึงต้องใช้ยานอนหลับ บางคนบางท่านอาจจะ เป็นโรคซึมเศร้าอยู่นะตอนนี้ ซึมเศร้าหาทางออกไม่ได้ เออแต่ในไพ่ทั้งหมดไม่ได้บอกเรื่องฐานะว่าคุณ การเงินคุณเป็นยังไงนะแต่มีราชาเหรียญถือว่าคุณค่อนข้างจะมีเงินเอาตัวรอดอยู่ได้มีเงินกินเงินใช้อยู่เพราะว่ามีเรื่องของราชาเหรียญกับสามถ้วยอ่ะ อืม คุณก็มีแผนที่จะ โทรเช็คเพื่อนละโทรเช็คเพื่อนร้านนี้ว่าไปไหมว่างไหม อืมไปกินไปดื่มเพื่อลืมความทุกข์ โอกาสมีไปปาร์ตี้เพื่อลืมทุกข์แต่คุณก็ไปสนุกข้างนอกแต่ทุกข์อยู่ข้างใน น่าชื่นอกตรมใช่ไหมไพ่นี้อ่าน่าชื่นอกตรม อืม มันมีไพ่ของการคบคนหลายคนด้วยนะในเนี้ย มีการคบคนหลายคนตัวคุณเองราศีกันย์อาจจะคบใครอยู่หลายคน แต่คุณก็เลือกไม่ถูกว่าจะเลือกใครหรือทั้งสามคนที่คุณคุยด้วยมันไม่เหมาะสมสำหรับคุณคุณอาจจะคิดว่า สามคนที่คุยอยู่ห้าคนสามคนสี่คนห้าคนที่คุยอยู่เนี่ยมัน มันไปไม่ได้มันไม่ work มันไม่ใช่จริตของคุณไม่ใช่ความชอบของคุณคุณก็เลยรู้สึกว่า ไม่เอาดีกว่าทิ้งดีกว่า การเงินไม่มีปัญหานะการเงินถือว่าโอเคเพราะมันมีเรื่องของงานใหม่โปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหญ่เงินใหญ่ ตัวนี้คุมอยู่เรื่องการเงินการเงินไม่มีปัญหาไม่ติดขัดเรื่องการเงินแต่มีปัญหาเรื่องความรัก กับงานหนัก อืมถ้าคนอยากเปลี่ยนงานได้งานใหม่ดี ถ้าจะเปลี่ยนแฟน ได้แฟนใหม่ก็ดี อืม ส่วนใหญ่จะเป็นไพ่ออกมาเรื่องสุขภาพกับเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะ อืมคุณหมดเงินไปกับการกินดื่มกินเลี้ยงกินข้าวกินอาหารกิน กินเพื่อให้ลืมความทุกข์เนี่ยการกินของคุณคือกินเพื่อให้ลืมความทุกข์สุขภาพคุณนะ บางคนบางท่านยังต้องพกยาแก้ปวดหัวติดอยู่ในกระเป๋าเลยพาราเซตามอลพวกพาราพวกอะไรเงี้ยกินตลอดเวลาเลยมันเครียด อืม มันเป็นไพ่ของการไม่ปล่อยวางถ้าไปแนวพุทธเลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสิบไพ่เนี่ยไม่ปล่อยวางไม่ปล่อยวางยึดติดยึดมั่นถือมั่น เออ แล้วก็ไปอบายมไปเขาเรียกว่าไปอบายไปอวิชชาเพื่อให้ลืมความทุกข์แต่ทุกข์เก่าไปทุกข์ใหม่ก็มาพอกินเหล้าเสร็จลืมทุกข์แต่ผลของการกินเหล้ามันก็ทำให้คุณปวดหัวไม่สบายอยู่ดี อืมบางคนดื่มมากแฮงก์ปวดหัวอีก พอเรื่องเก่าก็ปวดหัวอยู่แล้วมาเจออันใหม่อีก อ่าอันนี้ต้องระวังให้ดีเรื่องสุขภาพเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ อืม ถ้าเป็นเรื่องงานไม่ห่วงนะงานถือว่ามาดีมากประสบความสำเร็จมากแค่งานหนักเป็นห่วงอย่างเดียวเรื่องความรัก เออเพราะบางคนรักมาก ก็ทุกข์มาก พอทุกข์มากก็ไปดื่มมาก พอดื่มมากก็กลับมาปวดหัวมากมันก็จะเป็นวนลูป วนลูปอยู่งี้เลยเนี่ยเหมือนนอนจมอยู่กับที่นอนนะ อืมพอตื่นมาเสร็จก็ร้องไห้ ร้องไห้เสร็จก็ไปกินเหล้ากินเหล้าเสร็จปวดหัวปวดหัวกลับมานอน นอนเสร็จตื่นมาก็ร้องไห้มันจะเป็นวนเวียนอยู่อย่างนี้อยู่ อืม คือมันถ้าถ้าจะออกจากวนอันเนี้ยคือต้องปล่อยวางอะมันต้องข้ามขั้นแล้วอะต้องข้ามขั้นไปปล่อยวาง ให้รู้ให้เห็นความจริงว่าเออ ความฝันกับความจริงอะแกปมันห่างกัน อืม โลกในอุดมคติที่เราอยากเป็นกับโลกในความเป็นจริงมันห่างกันมากๆแล้วทำให้คุณรู้สึกแบบซึมเศร้า เพราะฉะนั้นคุณจะหลุดมันไม่คลิกอะมันไม่หลุดจากตรงเนี้ยคุณต้องหา หาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรหามันสมองหาความรู้หาคำหนึ่งคำที่คุณเข้าใจว่าคำนี้แหละคืออะไร เช่นคำว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองคำเนี้ยหรือ ความจริงแล้วเราต้องยอมรับกับความเป็นจริงคือมันต้องกลับมาอยู่ในโลกความจริง อ่า เพราะว่าลักษณะเนี้ยราชาดาบกับสี่ดาบเนี่ยมันเหมือนคุณติดอยู่ในโลกของความ ติดอยู่ในโลกอุดมคติ โลกแห่งความฝันจินตนาการ ว่าอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นคุณต้องอยู่กับความจริงแล้วคุณก็ปรับตัวอย่างเงี้ยได้ เออ คือมันมีไพ่บอกว่าถ้าคุณหลุดออกมาจาก สิ่งที่คุณคาดคิดแล้วกลับมาอยู่กับปัจจุบัน อ่าถ้าคุณกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ อะไรต่างๆที่คุณแบกไว้คุณปล่อยวางซะแล้วคุณเริ่มต้นใหม่ ดูแลจิตใจของคุณใหม่ อ่าบางคนบางท่านมีเกณฑ์อาจจะไปเที่ยวนะที่เป็นพวกสันเขื่อนที่สูงสูงอะไรเนี้ยที่สูงสูงที่หนาวหนาวหนาวเย็นทะเลหมอกเขาค้ออะไรเงี้ยคุณอาจจะไปพักใจไปเริ่มต้นเพื่อคิด ปล่อยวางได้ เออ เพราะว่าพอคุณติดปลดล็อกอยู่เนี่ยแล้วคุณก็จะมีแบบว่ามีความสุขอะมีความสุขแล้วก็มีแนวทางของตัวเองได้ทางเดินใหม่ อืม โอเคแหละน่าจะประมาณนี้คร่าวๆส่วนใหญ่ งานไม่มีปัญหาดูมีแค่ความรักอย่างเดียวไพ่ขึ้นมาความรักการเงินโอเคอยู่สุขภาพก็อย่างที่บอกอะร้องไห้ปวดหัวจิตตกนอนไม่หลับจิตซึมเศร้าอะไรประมาณนี้อืมแต่แต่แต่คุณก็จะหาทางออกคุณได้พอคุณพอไปมันไปถึงระยะหนึ่งแล้วคุณก็จะหลุดว่าเออเนี่ยคืออุดมคติคือความคาดหวังฉันต้องอยู่กับความเป็นจริงแล้วจะมี ใครสักคนหนึ่งเข้ามาช่วยปลดล็อกในชีวิตคุณแล้วคุณก็จะกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นปล่อยวางมากขึ้นทำดูแลสุขภาพจิตใจให้คุณดี อืมเท่านี้แหละแต่ตอนนี้มันจะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนิดหนึ่งก่อนลำบากก่อนทุกข์ก่อน ยังมุฟออนไม่ได้ยังขอจมอยู่กับความทุกข์ก่อนนะยังเฉลี่ยความทุกข์อยู่ก่อน ยังออกไม่ได้ เนี่ยแค่นี้ ราศีกันเป็นแค่เรื่องความรักแค่นี้เองที่น่าเป็นห่วง แต่นอกนั้นทุกอย่างโอเคหมด perfect หมด ราศีกันถ้าอยากจะหาแฟนคุณต้องหาแฟนที่แบบ ไม่เที่ยวอะ <laughs> ไม่ใช่ไม่เที่ยวแบบว่าเป็นผู้รับฟังที่ดีอะเออเพราะคุณเองก็ชอบอยู่เงียบๆชอบอยู่คนเดียวคุณก็ต้องหาคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่แบบว่า นั่งอยู่กับคุณได้เงียบๆอะเออ ประมาณนั้นนะ ถ้าคนพูดมากรู้สึกคุณจะไม่ชอบคนเที่ยวคุณก็จะไม่ชอบ อืมชอบธรรมชาติชอบอยู่เงียบๆชอบทำอะไรที่มันแบบว่าสื่อสารทางเดียวสื่อสารทางเดียวคืออะไร คือเช่น ชอบบันทึก ใช่ไหมชอบเขียนบันทึกชอบวาดภาพชอบอ่านนิยายอ่านหนังสือ ไปเที่ยวธรรมชาติอะไรประมาณนั้นไลฟ์สไตล์คุณจะเป็นแบบเนี้ย อืมค่อนข้างจะออก มันก็ไม่กึ่งโรแมนติกก็โรแมนติกนิดๆแหละแต่เป็นโรแมนติกประเภทแบบว่า เงียบๆกันสองคนคอนเซปต์อยู่ประมาณนี้เงียบๆกันสองคนอะไรเงี้ยไม่ได้เปิดเผยไม่ได้อึกกระทึกคึกคักไม่ได้ adventure อะไรมาก โอเคน่าจะประมาณนี้แหละนะ โอเคจบแล้วนะครับใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ